ลำดับนี้นะครับ ท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ต้นอุโบสถ
เพชรบูรณ์ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงนับเป็นการดีอย่างยิ่งที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และดำรงไว้ให้มั่นคงสืบไป การดำเนินงานเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกพระครูรัตนวัชรวิมลเจ้าอาวาสวัดหินแก้วคณะสงฆ์อำเภอหล่มเก่า องค์การบริหารเปิดกรวยธูปเทียนแพ และกล่าวพระสดุดีถวายพระพรชัยมงคลพร้อม
นี้ ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชนะและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาทด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์ชาวไทยตลอดมา เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคาพาธและอุบัติภัยอันตรายทั้งปวงทรงเจริญดังพระราชหฤทัยปรารถนาเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบ
ปานที่เขียวก็เขียวดียิ่งคือดังปี ว่า ในการเมื่อนั้นวัน สอความคุณคุณเมืองใน วางพุทธานามาอัน โพธังดังนี้เป็นเขา ดา เขาเขา ขอ เชิญแก้วผู้ยังฟังคำ เจ้า จงมาตั้งต่อ
ครับได้เรียนเชิญส่วนราชการนะครับผู้ที่ได้